พี่หกหกนั้นนะครับ อันนี้ เราตัดไม้ไผ่นะครับ อันนี้เราตัดไม้ไผ่เพื่อที่จะทำรั้ว กั้นใน นาของเรานะครับ ประมาณ สามสิบ ไร่นะฮะ เพื่อที่จะ ปล่อยวัวนะครับ ช่วง เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ โดยที่ ไม่ให้ ไปที่อื่นเลยปล่อยแบบอิสระนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะ ทำวันละนิดวันละหน่อยนะครับ แล้วก็อีกนู่นกองหนึ่งนะครับ นี่นะครับมันดู จะทำยาวไปนู่นนะครับ สุดนู่นนะครับ แมท นี่ครับ นี่นะครับ ต้นไผ่นะครับ ความยาวทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ ที่ที่จะทำไปครับข้างหนึ่ง สี่ร้อย สี่ร้อย แล้วก็เราก็จะเอาไม้ไผ่เนี่ยก็คำนวณดูคร่าวๆนะครับ ก็ไม้ไผ่ก็ยาวอยู่ประมาณ แปด เมตรนะครับ ต่อต่ออัน นี่นะครับ โอเคครับ ถ้า มีอะไรเดี๋ยวเราจะบันทึกนะครับ เดี๋ยวจะเราจะทำรั้วนะครับ รั้วไม้ไผ่นะครับ ทำไมผมถึงไม่เอารั้วไฟฟ้าครับ เพราะรั้วไฟฟ้ามันก็ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะครับ อันตรายมากเลย โอเคครับ โอเคครับ